ตอนนี้นะครับผมก็จะมาดูกันว่าเขาทำอะไรกันนะครับ เมื่อกี้ใครมันกล้ายิงข่อยฮะ เมื่อกี้ใครมันกล้ายิงข่อย เองเหรอฮะ เองเหรอ เองเหรอ ฮะ นี่แม่งอยู่ดีๆไม่อยากอยู่ อยากมาหาเรื่องชาวบ้านเจ้าช่องเขา อยู่ดีๆไม่อยากอยู่ อยากไปขึ้นสวรรค์ไอ้นี่อยู่ดีๆไม่ได้ ไอเบคอนนี่มันอยู่ดีๆไม่ได้ มันอยู่ดีๆไม่ได้ มันอยู่ดีๆไม่ได้ท่านผู้ชม นี่คือ damage 2322เลยท่านผู้ชม แต่ถ้าเกิดผมยิงหัวมันจะกลายเป็น damage 200แทน ไม่ดี600ท่านผู้ชม มันอยู่ดีๆมันไม่อยากอยู่ อยากไปขึ้นสวรรค์ ยิงเลย ร้านค้า reset อีกใน13พี่ เขามาอัดแค่เนี้ยมาอัดดูเฉยๆอ่ะ มันแค่มาอัดเฉยๆแค่มาอัดเฉยๆท่านผู้ชมอัดแค่นี้แหละเฮืออะไรก็ไม่รู้ท่านผู้ชม เฮือ ปิดคลิปละ เอ๊ะเดี๋ยวขอดูก่อนเฮ้ยเมล็ดนิวเคลียร์มาขายท่านผู้ชมเมล็ดนิวเคลียร์มาขาย เดี๋ยวผมต้องรีบเอาลง YouTube เลยด่วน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 